แอนดรูว์ แจ็กสัน บทเรียนแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันยอมแพ้ สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของบุคคลที่ชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทายแต่ไม่เคยยอมแพ้ บุคคลที่ว่านี้คือ แอนดรูว์ แจ็กสัน ประธานาธิบดีคนที่เจ็ดของสหรัฐอเมริกาและเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกัน จากเด็กกำพร้าสู่ผู้นำประเทศ แอนดรูว์ แจ็กสันเกิดในปี หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด ในครอบครัวชาวไร่ธรรมดาในรัฐเซาท์แคโรไลนา ชีวิตของเขาเริ่มต้นด้วยความยากลำบากตั้งแต่วัยเด็ก บิดาของเขาเสียชีวิตก่อนเขาจะเกิด และเมื่อเขาอายุเพียง สิบสี่ ปี เขาสูญเสียทั้งมารดาและพี่ชายในช่วงสงครามปฏิวัติอเมริกันทำให้เขากลายเป็นเด็กกำพร้าโดยสมบูรณ์ แต่แทนที่จะจมอยู่กับความสูญเสีย แจ็คสันเลือกที่จะลุกขึ้นสู้ เขาเริ่มศึกษากฎหมายด้วยตนเอง แม้จะไม่ได้รับการศึกษาอย่างเป็นทางการมากนัก และในที่สุดก็ได้รับอนุญาตให้ว่าความในศาล เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่จะนำเขาไปสู่ตำแหน่งสูงสุดของประเทศ บทเรียนแห่งความพยายามไม่มีที่สิ้นสุด หนึ่งในบทเรียนสำคัญที่เราสามารถเรียนรู้จากแจ็คสันคือความพยายามอย่างไม่ลดละ แม้เขาจะไม่ได้มีพื้นฐานการศึกษาที่ดีเทียบเท่าคู่แข่งทางการเมือง แต่เขาทุ่มเทเรียนรู้ด้วยตนเองพัฒนาทักษะการพูดในที่สาธารณะ และเรียนรู้ศิลปะการเจรจาต่อรองที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จทั้งในฐานะทนายและนักการเมือง เมื่อแจ็คสันลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เขาพ่ายแพ้ แม้จะได้คะแนนเสียงประชาชนมากที่สุด แต่ไม่ได้คะแนนเสียงจากคณะผู้เลือกตั้งมากพอ หลายคนอาจยอมแพ้ แต่แจ็คสันกลับมองว่านี่เป็นเพียงอุปสรรคชั่วคราว เขากลับมาลงสมัครอีกครั้งในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด และคราวนี้เขาชนะการเลือกตั้งอย่างท่วมท้น การเผชิญหน้ากับความท้าทายส่วนตัว ชีวิตส่วนตัวของแจ็คสันก็เต็มไปด้วยความท้าทายเขาแต่งงาน ซึ่งกลายเป็นความรักครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตเขา แต่การแต่งงานของพวกเขากลับเผชิญกับเรื่องอื้อฉาว เนื่องจากความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการหย่าร้างของราเชลจากสามีคนก่อน ต่อมา ราเชลเสียชีวิตเพียงไม่กี่วันหลังจากแจ็คสันชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่ทำให้เขาเสียใจอย่างสุดซึ้ง แต่แม้ในช่วงเวลาแห่งความเศร้าโศกแจ็คสันยังคงมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ของตนในฐานะประธานาธิบดี แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งทางจิตใจอย่างน่าทึ่ง การเอาชนะอุปสรรคทางร่างกาย นอกจากความท้าทายทางอารมณ์ แจ็คสันยังต้องต่อสู้กับปัญหาสุขภาพตลอดชีวิต เขาได้รับบาดเจ็บจากปืนหลายครั้ง มีกระสุนฝังอยู่ในร่างกายที่ไม่สามารถผ่าตัดออกได้ในสมัยนั้น ทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดเรื้อรัง แต่แทนที่จะให้ความเจ็บปวดทางกายเป็นข้อจำกัด แจ็คสันกลับใช้ความเจ็บปวดนั้นหล่อหลอมความเข้มแข็งภายใน เพราะความแข็งแกร่งและไม่ยอมโค่นล้มไม่ว่าจะเผชิญกับพายุชีวิตรุนแรงเพียงใด สรุปบทเรียนชีวิตจากแอนดรูว์ แจ็คสัน เรื่องราวของแอนดรูว์ แจ็คสันสอนเราหลายอย่าง หนึ่ง ความยากลำบากไม่ใช่ข้อจำกัดแต่เป็นโอกาสให้เติบโต แจ็คสันเติบโตจากเด็กกำพร้าสู่ตำแหน่งสูงสุดของประเทศ สอง ความพ่ายแพ้เป็นเพียงบทเรียนไม่ใช่จุดจบ การพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครั้งแรกไม่ได้ทำให้เขายอมแพ้แต่กลับเรียนรู้และกลับมาชนะในที่สุด สาม ความเข้มแข็งทางจิตใจเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าความแข็งแรงทางกาย แม้ร่างกายจะเจ็บปวดแต่จิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของแจ็คสันทำให้เขาประสบความสำเร็จ สี่ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องคือกุญแจสู่ความสำเร็จ แจ็คสันไม่เคยหยุดเรียนรู้และพัฒนาตนเองแม้จะขาดการศึกษาอย่างเป็นทางการ เมื่อคุณรู้สึกท้อแท้หรือเผชิญกับอุปสรรคในชีวิตขอให้นึกถึงเรื่องราวของแอนดรูว์ แจ็คสัน เด็กกำพร้าที่เติบโตมาเป็นหนึ่งในประธานาธิบดีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกัน เพราะเขาไม่เคยยอมแพ้และไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตนเอง ความสำเร็จไม่ได้วัดจากจุดเริ่มต้นของคุณ แต่วัดจากความพยายามและความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหนคุณก็สามารถไปถึงจุดหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ หากคุณมีความมุ่งมั่นเช่นเดียวกับแอนดรูว์ แจ็คสัน